เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที พลเรือตรี เอต ยุวนางกูร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมบำรุงรักษาต้นไม้ เนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะนายทหาร ข้าราชการ และกำลังพลของหน่วย เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง ณ บริเวณป้ายโครงการ กองทัพเรือ รวมใจปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สืบสานสู่ หนึ่งร้อย ล้านต้น ภายในพื้นที่ของหน่วยบัญชาการปสอ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ กำลังพลทุกนายได้ร่วมแรงร่วมใจกันบำรุงรักษาต้นไม้ที่ได้ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ในพื้นที่โครงการ โดยการพรวนดิน ใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืช และรดน้ำ เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตแข็งแรง เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงความเอาใจใส่ ไม่ใช่เพียงแต่ปลูก แต่ยังดูแลรักษาให้ดีที่สุด ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ กิจกรรมการบำรุงรักษาต้นไม้ในวันนี้ ถือเป็นการตอกย้ำเจตนารมณ์ของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยาน และรักษาฝั่ง ในการเป็นหน่วยงานที่ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม และมุ่งมั่นที่จะดูแลรักษาพื้นที่สีเขียวที่สร้างขึ้นให้เติบโตอย่างยั่งยืน เพื่อเป็นมรดกทางธรรมชาติให้กับชุมชนและประเทศชาติต่อไป